เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆวิวธรรมชาติบรรยากาศดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับหลังนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด1ไร่ครับ ตัวบ้านทำให้พร้อมอยู่เลยนะครับน้ำไฟพร้อมแอร์ที่นอนพร้อมนะครับ ที่ดิน1ไร่พร้อมสวนครับพร้อมไม้มงคลไม้ผลมีลำรางสาธารณะ2ด้านนะครับรางน้ำนะครับมีบ่อปลาเล็กๆนะครับพร้อมกับห้องเก็บของ1ห้อง มีห้องโถงมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะครับ มีห้องน้ำใต้ถุนชั้นลอยจะต่อรถหรือจะต่อเติมเพิ่มได้อีก1ห้องเลยนะครับ มีชั้นลอยครับมีอยู่ในชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านน้ำไม่เคยขาดไม่เคยท่วมครับ วิ่งจากถนนใหญ่4เลนเข้ามาแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองตรงนี้เป็นวิวภูเขาวิวทุ่งนาด้วยนะครับ มีมะม่วงผลไม้เก็บกินได้ครับมะม่วง มันขุนศรีมันสลาน้ำดอกไม้เดือนสี่มะม่วงแรด มังคุดละมุดส้มโออย่างอื่นก็มีนะครับ มีไม้มงคลต้นใหญ่ๆด้วยครับชมพูพันทิพย์เหลืองปริยาธรนะครับต้นหางนกยูงกระชาวดี ห่างจากเมืองทองธานี110กิโลนะครับตรงนี้ใกล้ตลาดเขตครับไม่ถึง1กิโล สะดวกครับทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นหาของกินง่ายนะครับใกล้โลตัสด้วยครับใกล้ปั๊มน้ำมัน เจ้าของขายในราคา 2,600,000 บาทนะครับ พิกัดที่ดินอยู่ อำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้นะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนนะครับบรรยากาศสวยๆน่าอยู่นะครับเหมาะพักผ่อนชิลๆครับ ตัวบ้านสวยงามครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของนะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับชิลๆสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ